All base ships are now in range to attack the colonies.
The final annihilation of the life form known as man. Let the attack begin.
Freestylers, alongside the Navigator MC, 98 we come fi bust it in a different style. Broke Wild.
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับครัวคุณลึง
ครั้งหนึ่งแล้ว
ครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปนานมากนะคะ อาหารจานแรกของเราในวันนี้นะคะ
เป็นอะไรครับคุณพี่ คุณพี่หกโดนมือหมดแล้ว
วาย
มันมีตอน
อันนี้อะไร
ไม่มีตอนเลยอ่ะ
อันนี้อะไรน้ำแกง
แกงอย่างเดียว
วิธีการกิน
กินหมดแล้ว
วาย
ว้าย
วิธีการกินจะขูดรา
ต้องหู
ลองสิ
ไม่ได้
วาย
นิดนึง
ติดฟันเหรอ
ลองดูดไหม
วาย เราก็จะมาจากแบบนี้ก่อนนะคะทำเป็นต้มยำ
น้ำใส
วาย
เห็ดอะไรนะคุณพี่เห็ดอะไรครับ
เห็ดสมศรี
ว้ายเห็ดอลิซาบีว้าย
เห็ดจาน พอ
อร่อยไหมคุณพี่อร่อยไหม
ก็อันนี้เป็นน้ำใสน้ำใสอร่อยมาก
น้ำใส
แล้วอันนี้เขาทำเป็น ต้มยำปลากระป๋อง
โอ้ในปลากระป๋องอยู่ไหน
ปลากระปี
ว้าย
อันนี้คือไม่ใช่ปลากระป๋องเรียกว่าอะไรนะ
หอยกระป๋องไม่
ปลาแมคเคอเรล
ซอสมะเขือเทศ
มะขามเปียก
ไว้
ว้าย
เราก็จะใส่เพื่อให้มันรสเปรี้ยวเราต้องใส่ขี้เปียก เปียกอ๋อเหรอ
มะขามเปียกอันนั้นค่อนข้างปาด
รสชาติมันเปรี้ยวถึงใจมากแสดงว่าไม่ได้ใช้ มะนาวขวด
น้ำส้ม มะนาวขวด
ใช้กดน้ำส้ม
วาย
ว้ายเจ้าของร้านมา
เจ้าของร้าน
ของร้านมา อ่ะถ้วยนี้บ้างคุณพี่ถ้วยนี้บ้าง
ไม่คือตอนแรกมาจากอย่างนี้ก่อน
นอกจาก แล้วใส่อะไรต่อ
แล้วเท
ปลาแมคเคอเรล
ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ลงไปก็จะออกมาเป็น ปลากระป๋องปลากระป๋องล่ะ ตาย ว้าย เป็น
เป็นกระหล่ำย้อมสี
ผัก SB
ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นอะไรนะดอกอัญชัน
ที่จริงก็ไม่มีงบขนาดนั้น
ว้าย อันนี้เป็นกะหล่ำจริงๆแล้วที่ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมาบอกว่า
คุณพี่อย่าใช้มือ
วัดเอาเหรอ
รายการเราใช้มือไม่ได้นะ
กินต่อ
ว้าย
จริงๆแล้วอ่ะผู้เชี่ยวชาญบอกว่ากะหล่ำม่วงอ่ะมันจะไม่ตกสี
แต่ปรากฏว่า
อันนี้มันตกสี
ย้อมมา
อันนี้คือใช้กะหล่ำเขียว
ยอมเป็นกัน แล้วก็ยอมม่วง
ย้อม
ยอมคลามมายอมคลาม
อัพราคา
เป็นกะหล่ำจีนแดง
กระหล่ำปลอม เป็นกระหล่ำเขียวที่ปลอมอีกที
ไม่ได้ยอมแค่กระหล่ำนะหัวไชเท้ายังย้อมสีส้มเลย
ว้าย
ย้อมหัวไชเท้าสีส้ม
นี่ยังเป็นรากหญ้าเลย
ลากยังอยู่
ลากยากแรก
หญ้าแฝกหญ้าแฝก
อ๋อเหรอ
หญ้าแฝก
ค่ะ
อ่ะมันคืออะไรอันนี้เมนูคืออะไร
ผัดผักแบะ
อะไรคือผักแบะ
ไม่รู้เห็นมีคนบอกในเฟซบุ๊กว่าผัดผักแบะ
คล้ายๆเบย
อ่า
ลองช่วย
มันก็จะ
เราจะให้
ลองดูด
เราจะให้ครูกราฟนะคะ เอาเราต้องตรงมานิดนึง
ตรง
ตรงไว้ เอาไม่เป็นไรไม่มีใครกินก็คืนไป หวานหวานเนาะกลมกล่อม ค่อนข้างเค็มไหม
นัว นัว
สรุปแล้ววันนี้เรามีอาหาร2อย่าง
แต่ว่ายาวมากเลยนะ
ซึ่งเป็นการ adapt apply จากต้มยำธรรมดามาเป็นต้มยำ
ปลาแมคเคอเรล
ในซอสมะเขือเทศดูไฮโซนะ
กระเทศ ใช่ก็คือ
และอันนี้
ปลากระป๋องนี่แหละ
ผัดผักแบะ
จากร้านไหนจากร้านไหน
จากร้าน
เออ
วาย
ลึงคุณสวง ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่มะขามเปียก ใส่มะขามเปียก
ไม่ได้แล้ว
จบรายการคุณพี่
เราก็จบรายการ
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนรายการของเราเพียวริคู
เพียว ให้ปล่อยน้ำวันละ8 แก้ว
น้ำเดือดเพียวเร่
เพียวไร
ถูกยัง
ถูกแล้ว และเสื้อและเสื้อและเสื้อ
เสื้อ
เสื้ออ๋อนี่เหรอกาแฟ
กาแฟอเมซอน
Amazing
ที่แต่แอบกินหมดแล้ว
ว้าย กินแล้วสัมสน
ว้ายบอกว่าตัวเอง
อะไรที่พังออกมามักจะเป็น
เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเทปหน้า
อย่าเจอกันเลยดีกว่าเนาะ
สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าย
I'm a roughneck.